ครับสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทางแฟงเมื่อสุขสุขคนเด้อสุหมองสุบอน พบพ่อกับซ่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพาพี่น้องไป พาสาวการ์ตูนไปหาหมอพี่น้อง ไปหาหมอก่อนไปตรวจก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเมื่อยเมื่อคืนนี่เมื่อยนอนบ่หลับพี่น้อง เมื่อยตนเมื่อยโตเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเฮาต้องไปตรวจเลือด โรคสงสัยสิติดโควิดหรือบ่พี่น้องเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งถนนหนทางเลยพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนกำลังย่างสาวการ์ตูนกำลังย่างมาพี่น้อง พาไปตรวจเลือดสงสัยติดโควิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีพี่น้อง ว่าเป็น
เมื่อยแห้งคืนนอนก็บ่หลับ ไปลุ้นไปชมว่าติดโควิดหรือบ่ติดนะพี่น้อง บ่ได้ว่าเป็นแล้วเนาะอาการบ่ค่อยดีปานใด
อยู่แต่เฮือนก็สิติดโควิดเป็นไข้ธรรมดานี่พี่น้อง แค่เมื่อยร่างกายอ่อนเพลียซื่อๆพี่น้องเอ้ยไปพาลูกชายหายบากว่า
ลูกชายอยู่นำปลาบูนพี่น้องเผาไปเผามาพี่น้อง
แน่นล้างแม่หายบากว่าเมื่อกี้นี่
บ่ อยากไปนะแม่
กำลังไปพี่น้อง
กำลังเดินทาง
หนทาง
ฝนตกเศร้าไม่เห็นเนาะ
ผู้หญิงคือกันบ่ <laughs> เอาผู้หญิงคือกันบ่พระเจ้าเลี้ยงงัวคือไว้พี่น้องเอ้ย
คือกอดกันเนาะ
แม่หญิงผู้ชายกับผู้ชายคือกันเด็กน้อยมันหยอกกัน
เจ้าเลี้ยงงัวแล้วเขาเข้ามาแล้วเขาก็ไป
เมื่อแล้ว
เขาเมื่อบ่เนี่ย
งัวแม่ม่านตัวนี้
เมื่อแล้วเขาก็ต้องไปจาก
เมื่อบ้านตะติ้วเขาเจ้ากำลังเมื่อบ้านเขาเจ้านี่
มันจะที่พ่อเนี่ย
ใครสิไปค่ำตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วบ่
งัวละ บ่ายสองกว่า
บ่ายสองกว่า
เมื่อตอน3 โมง
เขาเมื่อแล้วเขาออกมาจากป่าเมื่อกี้นี่
เมื่อฮอด บ้าน4 โมง
เอานะ
เอาละแม่น
ค่ำเนาะไปค่ำ
แล้วไปครับ
จักค่ำจักยังแล้วเฮ้ย
ยังตายอยู่ปะ
ตายอยู่ ทางพี่น้อง ทางก็สิดีแน่จักหน่อยยามนี่ ฝนบ่ตกมันแดดพี่น้องเอ้ย
พยายามฝนตกไปว่าได้ระวังรถใหญ่คนทางก็ตก
บ่ไปใส่ทั้งปีแล้วไปมาเบิ่งเพิ่น
ระวัง ระวังผสมเนาะ
บ่มีขี้เติม คันฝนตกน่ะขี้เติมอยู่พี่น้องเนาะ
นี่ได้มีกี่ตกอยู่เลย
ขี้เติมสิน้อย
อาทราบกับคุณไปตรวจโควิดก่อนพี่น้องเอ้ย
อะไรตรวจโควิดมันบ่แม่นดอกอยู่แต่เฮือนก็สิติดโควิดบ่
โอ้ยบ่สบายเนาะ
มาสำบายซื่อๆ
สองมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเป็นเมื่อยไล่ๆกลางคืนนอนก็บ่หลับเมื่อยแต่ว่า
มันไล่
ยาม มื้อเช้าก็อยู่ได้กลางเว้นน่ะ กลางคืนอยู่บ่ได้กลางเว้นอยู่ได้พี่น้อง
กลางเว็นน่ะมื้อนี้น่ะหนักแล้วมื้อนี้น่ะออกฮ้อนออกฮ้อนตาวูบๆอยู่
โควิดแน่นอนเลย
เจ็บหัวออกฮ้อนตาพี่น้องเอ้ยมึนๆอยู่ มันทางขี้ตม ขี้ตม ขับสิ่งปันไว้รถแท้เนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวพี่น้อง
ป้าอันลูกไส้หาย
อ้าว เอาไล่ผัดรถต่อไปงานต่ออยู่
เฮ้ยไปค่อยๆดีแหละค่อยไปค่อยมา
ก็ไปดีกว่าพี่น้องเอ้ย
ค่อยไปก็ฮอดค่อยมาก็ฮอดแม่เขาก็ดันสิออกแล้ว
รถเฮากับบ่มาตรฐานปานใด รถเฮาบ่มาตรฐานปานใด ก็เลยค่อยไปค่อยมาค่อยไปค่อยมา
นนหนทางพี่น้องเอ้ยก็จังซี่แหละบ้านเจ้าก็ได้เขาเจ้าขุดขายนี่นะเฮ้ย
ไปมาแต่คุณจิรอ จิรอ แม่นบ่
ขุดขายให้ไปเป็นคู่เป็นคู่ได้นี่นะขุดขาย นะครับ
แล้วไป
เฮาไปเป็นคู่นะเฮามากินก็บ่พอ
แล้วเอาไปตัวเขาบ่ได้ขายจ้ะ
ไปแป๊บเดียวไปมื้อใดกะถ้าบ่อยากลูกชายไปเฮิงก็คือปีกายเขายังได้หลาย ลูกเขาใหญ่ไปแล้วเฮาก็ได้จังขุดขาย
อยู่ใน5 นาที
ก็ลงเลยแล้วมาหาหมอ
หากมาฮอดพี่น้องเอ้ย บ่ได้โรงหมอดอกพี่น้อง
คลินิก
มาคลินิกพี่น้อง
เดินดีสุขภาพแข็งแรง
คลินิกคลินิก ถ้าไปโรงหมอนะ มันช้าพี่น้องบ่เสียเงินก็บ่หลายปานใดแต่ว่าช้าสิอันนี้เรามานี่เสียเงินหลายพี่น้องแต่ว่าก็ไว มานี่ไวกว่ากันนะพี่น้อง ไปพี่น้องเข้าเบิ่งนำกันพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง ตรวจเลือดพี่น้องเอ้ย ตรวจเลือดตรวจเลือด นอนลง พาสาวการ์ตูนมาตรวจพี่น้อง มาตรวจว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งผลนำกันเด้อพี่น้อง ติดโควิดหรือบ่หรือว่าบ่ติดนะพี่น้อง มื้อคืนบ่ได้นอนกลางคืนนอนบ่ได้ กลางเว็นไปหากินได้พี่น้องกลางคืนน่ะเมื่อยพี่น้องเอ้ย เสื้อก็บ่แก้ คือหนาวอีหลีเนาะ เพิ่นวัด ก่อนพี่น้องให้วัดไข้ก่อนพี่น้อง ท่านหมอเพิ่นวัดไข้ก่อน เสียงสิรบกวนเด้อพี่น้องเด้อ เสียงสิรบกวนให้เพิ่นเปิดโทรทัศน์พี่น้อง อลังการเลยพี่น้องเอ้ย คลินิกเพิ่นนี่งามอีหลีเด้อ โอ้พี่น้อง โต มีแต่ไม้อย่างเดียวพี่น้อง งามอีหลี บ่ได้เป็นหยัง
ถ้าแทกความดันมันก็ปกติอยู่ 110 ไข้
โดย
ไข้ 37 มีแต่กวดเลือดเบิ่ง
มีแต่กวดเลือดเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิกวดเลือดพี่น้องบัดนี้ เพิ่นสิแทงเอาเลือดพี่น้องเอ้ย ตรวจเลือดบัดนี้ เอามาตรวจเลือดว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นโรคหยัง ติดโควิดบ่ หรือว่าอิหยังเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปไสสิติดบ่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่แต่ในเฮือน หมอเพิ่นกำลังเอาเข็มแทงเข้าไปพี่น้อง เลือดดำมาเลย เลือดดำแฮงพี่น้อง เลือดดำเด้ เลือดเหนียว เลือดดำมาเลย เหลืออยู่ เอาเลือดเข้าไปตรวจอยู่ห้องพี่น้องเอ้ย เฮาก็อาจจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ่ายได้แต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวการ์ตูนกำลังนอนอยู่ เจ็บแฮงสงสัย โดนเข็มยาพี่น้อง เพิ่นบอกว่าบ่ได้เป็นหยังตอนวัดไข้พี่น้อง ยังตั้งทรงขึ้นบ่ ปกติตั้งทรงกะ มีแต่ตรวจเลือดพี่น้อง แทงยาก่อน แทงเลือดบ่ แทงเลือด เขาก็จะไปตรวจบัด
ตื่นเช้าแล้วเจ็บท้อง เดี๋ยวนี้เช้าแล้วเมื่อย
เป็นจั่งใด มีแต่ใส่หัวแท้ ไปกินยาก่อน คันบ่เซามาตรวจใหม่เพิ่นว่า มาสิมาสองเทื่อแล้วพี่น้อง คันนี้คันบ่เซาเนาะ เพิ่นจัดยาให้ไว้กินเบิ่งก่อนเนาะ ตรวจก็บ่ฮู้ ยังบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ปกติหมดทุกอย่าง ไข้ก็บ่มี หยังก็ปกติเนาะพี่น้อง บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังบาด ถามเพิ่นว่าเมื่อย เจ็บหัว เจ็บสันงอน แล้วเมื่อย แต่มาตรวจว่าบ่พ้อหยังเนาะพี่น้อง เฮาก็งงคือกันเด้ สุดในหมอเลยเนาะพี่น้อง หมอเพิ่นตรวจข้างในแล้วบ่เห็นอิหยัง เสียค่าพี่น้อง เอาเงินไปจ่ายเพิ่น บ่ฮู้ว่าจักแสนพี่น้อง คงสิหลายแสนเติบแล้วพี่น้อง 180,000 ค่าตรวจพี่น้อง ตรวจเลือด 180,000 กีบ
ตรวจเลือด ตรวจทุกอย่าง ทั้งค่ายงค่ายารวมกัน
นั่นแหละเนาะ รวมหมด
ค่าตรวจ โอ้
ค่าตรวจ ค่าตรวจเลือด
ทุกอย่าง
ทั้งมียานำให้กินพร้อม
ยากินสามอย่าง ตรวจหยังก็ปกติ หากเมื่อยสิตายคน มื่นตาก็บ่อยากขึ้น
ตรวจบ่พ้อจัก
บ่พ้อ
ใส่โควิดอยู่นี่ มันซ่อนในโควิด
อยากให้เป็นเนาะ อยากให้ตายเนาะ
บ่ มันเมื่อยเนาะ ตรวจบ่พ้อ นี่ก็เป็นอย่างอื่น ไปอย่าให้ตายนะพี่น้อง ถามซื่อๆก็บ่ได้นะพี่น้อง เฮาก็สิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไปเมือ
เมื่อยพี่น้อยไป ลอยขาลอยแขนก่อน
มันใส่ยานำมาเบิ่งดู เอาในใส่ยาหั่นน่ะออกมาเบิ่ง
เบิ่งเองก่อน
โอ้ ยาเย็น
ยาเย็น ยาจักยาหยัง
ยาเซน้ำจักยา
เซน้ำ
อันนั้นยาเย็น ยาเซน้ำ
ยาแก้ปวด ยาบำรุง
ยาบำรุง สามอย่างนี่ สามอย่าง 180,000 เป็นเงิน
เงินกีบนะ 180,000 เงินบาทก็บ่มี
เงินบาทก็สิมาตกอยู่ 600 นิดๆ ก็มันฮอดประมาณ 600 แล้ว ประมาณ 600 เนาะ ประมาณ 600 บาท เป็นเงินบาทก็ประมาณ 600 บาทพี่น้องเอ้ย
ไป ไปซื้อเครื่องให้ลูกนะ
ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวการ์ตูนเด้อพี่น้อง มันหาหมอ ฮู้สาเหตุหยัง ไปแล้ว สำบายดี
แต่เมื่อยเบิ่งสี ยังบ่มีสีเลือดเลย เย็น